สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มที่คนโสด คนโสดนะคะ ชาวพิจิก ความสัมพันธ์ สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง 8 ไม้เท้านะ ว้าว 6 เท้านะ King of Pentacles นะ High Priestess นะ แล้วก็ 3 เหรียญนะ มีเกณฑ์นะคะ จะมีคนเข้ามามากกว่า 1 คน คนเด่นๆเลยจะเป็นชาวธาตุดิน หรือคนที่อายุมากกว่านะคะ หรืออายุเนี่ยค่อนข้างจะต่างกันนะคะ เข้ามาชอบคุณ หรือคุณอาจจะไปแอบชอบเขานะ สักอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ จะเป็นการคุยที่มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนา หรือมีเกณฑ์ที่จะ ได้คุยกันมากขึ้น อันนี้คือโสด คนบางคนแบบงงว่าเฮ้ย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับโสดมันต่างกันยังไง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคือคุยกันในระดับหนึ่งแล้วนะ โสดคือโสด แบบเดี๋ยวมีคนคุย แต่มันไม่ชัดเจนมันในเชิงจีบ หรือในเชิงที่ดูเชิงกันอยู่อะไรประมาณนั้น หรือแอบชอบประมาณนี้นะ คือโสดนะ อันนี้ทำความเข้าใจกันประมาณนี้นะคะ โอเค ก็ ดูภาพรวมฝั่งของคุณแล้วค่อนข้างไปด้วยดีนะ คนโสดนะคะ ไปด้วยดีเลยนะคะ แล้วทางฝั่งของเขาล่ะ เขาคุยกับเราคนเดียวไหม หรือเขาจะมียังไงกับเราบ้างนะคะ สถานการณ์ของเขา 5 ไม้เท้านะ ค่อนข้างวุ่นวายใจเลย 2 ถ้วย เอ๊ะ 7 เหรียญ เดวิล น่ากลัวตรงเดวิลเนี่ยแหละ เขาน่าจะมีคนคุยมากกว่า1คนนะคะ อาจจาก7เหรียญด้วย จากเดวิลด้วยนะคะ ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหม เหมือนเขามีคนในใจของเขานะ แต่นี่คือไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปเปิดดูอีกทีนึง แต่ตรงเนี้ยเหมือนมันมีความวุ่นวายที่เขาจะต้องแบบ เหมือนสับสนอยู่กับตัวเองอะว่า เอ๊ะ ฉันชอบใครกันแน่ ฉันชอบคนไหนกันแน่ ชอบคุณหรือชอบคนนู้นหรือชอบคนนั้นนะคะ คือมันอยู่ในฟีลลิ่งของเดวิลแล้วก็7เหรียญ คือยังต้องดูไปก่อน ยังต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจหรือรู้จักกันให้มากกว่านี้ เพื่อที่จะรู้ว่าเขาชอบคุณหรือชอบใครหรือชอบคนนั้นคนนี้กันแน่นะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้เรามาเปิดไพ่ดูใจของเขาซิว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ10ถ้วย5เหรียญ The Moon เขารู้สึกดี แต่เขาเปิดเผยความรู้สึกนั้นออกมาไม่ได้ เขากลัวว่ามันจะเป็นปัญหานะคะ เพราะเขาค่อนข้างคิดมาก คิดหนัก คิดเยอะ เขาเป็นคนคิดเยอะด้วยหรือเปล่าเนี่ย นะคะ เป็นคนคิดมาก หรือซันเวลาเขาอยู่กับคุณเนี่ย เขารู้สึกดีสดใส นะคะ รู้สึกเป็นตัวเอง แต่ถ้าถามว่าเขาจะต้องตัดสินใจเนี่ย เขายังตัดสินใจไม่ได้เลยอะ นะคะ เขาตัดสินใจไม่ได้ ความรักของเขาที่มีต่อคุณน่ะ มันเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ไม่ใช่เด็กเล่นๆนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนยังไง Hermit คุณเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ ดูมีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ 5ดาบ มันเป็น5ดาบ อาจจะด้วยความที่เขาเคยมีอดีตหรือเพิ่งเลิกลากับใครมา เขาก็เลยขอดูนานๆหน่อย เพื่อความชัวร์ เพื่อความแน่ใจ นะ แต่โดยรวมคือรู้สึกดี แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกยังไงกับเขา 6เหรียญ รู้สึกดีกับเขามากด้วย 2ถ้วย แอบชอบ แอบรักนะคะ รู้สึกลึกซึ้ง 6ถ้วยเนี่ย น่าจะเป็นฟีลแบบว่า มันรู้สึกดีแบบบอกไม่ถูก รู้สึกลึกซึ้ง รู้สึกแบบเหมือนรู้จักเขามานาน อะไรประมาณนั้นอะนะคะ 6ถ้วยนะ ชอบเขามากเลยอะ Nine of Wands นะ 6ไม้เท้าอยากเอาชนะใจเขา อยากเป็นที่หนึ่ง อยากเป็น number one อยากเป็นคนที่แบบได้เขามาอะไรประมาณนั้นอะ ฉันต้องได้เขา อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ชอบเขามากเลยนะคะ อยากเริ่มต้น อยากได้คนนี้ จะเอาคนนี้ จะเอาที่เป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปบทสรุปนะคะ คนโสดชาวพิจิก Empress Queen of Cups Strength นะ ทำตัวอ่อนหวานหน่อยนะคะ ในช่วงนี้นะ ทำตัวให้เขารู้สึกสงสัยในตัวเราบ้างนิดหน่อยนะว่า เอ้ย ตกลงเธอเนี่ยชอบฉันหรือเปล่า หรือไม่ชอบฉันอะไรเงี้ย ทำให้เขารู้สึกสงสัย แล้วมันดูตื่นเต้นในความสัมพันธ์ ให้เขาแบบดูเหมือน โดดออกมาจากตัวเลือกอื่นๆที่เขามีเนี่ย เห็นไหม 7เหรียญนะคะ ให้มันดูโดดขึ้นมาเนาะ แล้วก็ยังต้องใช้เวลาในการดูกันไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ นี่แต่ถามว่าคนนี้ดูได้ไหมดูได้ก็ไปได้เรื่อยๆนะ ก็คุยไปก่อนนะคะ เซมซีค่ะ move on นะ move on ได้แล้วนะคะ ดีไม่พอ อย่าคิดว่าตัวเองดีไม่พอสิ ต้องมั่นใจในตัวเอง ขอเพียงโอกาส ให้ความรัก passion นะคะ Pay attention to the red flags. Give your relationship a chance นะคะ ให้โอกาสความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณและเขาเองก็มี passion ตรงกัน มีความรู้สึกดีๆด้วยกันเนี่ยแหละ แต่ ขอแค่ว่าใช้เวลาอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ ค่อยๆคุยไป ค่อยๆหยอดไป ค่อยๆเล่นเกม ไปสักนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ เป็นอย่างไรบ้าง 9 ดาบนะ Knight of Wands Queen of Pentacles โอ้โห มีแต่ไพ่บุคคลนะคะ 9 ดาบ มีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ เครียด วิตกกังวลกับคนรักนะคะ แต่คุณพยายามที่จะ <sighs> ปล่อยวางนะ หรือคุณจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ก็ไม่รู้ เดี๋ยวก่อน ทำไมถึงเป็น Knight of Wands Queen of Pentacles แล้วก็ King of Pentacles สามไม้เท้า คือการไม่ใส่ใจเลยอะ คือการโดนเพิกเฉยในความสัมพันธ์นะคะ คือการถูกเพิกเฉยในความสัมพันธ์ ปล่อยให้รอ ปล่อยให้คอยนะคะ หรือการถูกหันหลังใส่ ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้า ความสัมพันธ์มันดิ่ง ความสัมพันธ์มันดูเบื่อหน่ายนะคะ ดูเฉยชา เฉยเมยใส่นะ ไม่ได้รับการใส่ใจอย่างที่ควรจะเป็น ทีนี้ ฝั่งของเขาล่ะคะ สถานการณ์เป็นยังไง ขยับนิดนึง ฝั่งของเขานะคะ ไพ่เดท 8 เหรียญ The Moon Nine of Cups นะคะ 10 เหรียญ โอเค มันมีการจบความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นแล้ว ระหว่างคุณกับเขา หรือมีการเลิกลา หรือมีการยุติอะไรบางอย่าง แต่ว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น นะคะ แต่กว่าจะดีขึ้นเนี่ย บอกเลยว่าผ่านอะไรบางอย่างเยอะมาก ทั้งคุณทั้งเขาต่างคนต่างหันหลัง ต่างคนต่างรู้สึกว่าไม่รู้จะไปยังไงกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะ รู้มันจะไปต่อยังไงแล้วนะคะ ของเขาก็เลยเป็น The Moon แล้วก็8เหรียญ มันเป็นฟีลที่แบบว่า หวานอมขมกลืนน่ะ นะคะ พูดไม่ออกบอกไม่ถูก แต่ถามว่ารักไหมรัก แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์กลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่อยากสูญเสียหรอกนะ ทีนี้ความรู้สึก เขารู้สึกยังไง Page of Cups 8ถ้วย หันหลัง คิดมาก เขาจากที่หันหลังกันไปแล้วอ่ะ จะหันกลับมาอีกรอบนึงนะ จะกลับมาคืนดี คุยดี แก้ไขกับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยหันหน้าเข้าหากันนะคะ เขายังรักคุณอยู่ไหม มีกำแพง <coughs> กำแพงของอีโก้ กำแพงของฟอร์มจัดนะคะ ไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตามต้องลดกำแพงลง ถ้ายังรักอยู่ ถ้ายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมานะคะ จะต้อง นิ่ง ใจเย็นๆนะคะ 8ดาบนะ ไม่รู้ว่าจะยังไงเลย ความสัมพันธ์เนี้ยดูมีปัญหาหนัก ค่อนข้างหนักเลยนะคะ ไปไหนก็ไปไม่ได้ ออกก็ออกไม่ได้ อยู่ก็อยู่ลำบากนะ มีเกณฑ์ที่จะง้อกันเกิดขึ้น แต่ว่าขอให้การง้อเนี่ยมันเป็นไปได้ด้วยดีหรอ ด้วยดีก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า9ถ้วยดูเหมือนว่า ใครสักคนหนึ่งคุณหรือเขาที่แบบ ยังหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้อยู่อ่ะ ยังไม่พร้อมจะคุย ยังไม่พร้อมจะเคลียร์นะ โอเค ต่อไป บทสรุป 3เหรียญ Magician 4ถ้วย มันเป็นความเบื่อหน่าย เป็นความที่แบบยังไม่พร้อมจะคุยนะคะ ยังอยากอยู่กับตัวเอง ยังอยากคิด ยังอยากทบทวน ไพ่เดทมีเกณฑ์เลิกกันสูงมากนะคะ ในบางคู่นะ มีเกณฑ์ยุติความสัมพันธ์ คือแก้แล้วแก้ไม่ได้ในที่สุดนะคะ เซียมซี หึงนะรู้เปล่า หวั่นไหว ยังติดอยู่ตรงนั้นนะคะ ยังไปยึดติดอยู่ที่ข้อเสียแล้วก็การที่เราทะเลาะกันแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่แฮปปี้กับจุดนั้น Calling in your soulmate this could be the one maybe effort ต้องทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะ ต้องใจเย็นแล้วก็ต่างคนต่างเข้าหามันถึงจะไปกันรอดนะคะ แต่ถ้าไม่เข้าหาต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองแล้วเนี่ย หรือยึดติดอยู่ที่อีโก้ หรือยึดติดอยู่ที่ ข้อเสียหรือจุดที่เราไม่โอเคอะ ยังไงก็จบความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเคค่ะ คุณมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง 3เหรียญ Hierophant 2ไม้เท้า Ace of Swords ไพ่เดทและ คุยไปคุยมาทำไมมันจบแบบเนี้ย ทำไมมันเป็นไพ่เดทอะ คุยไปคุยมาวางแผนไปวางแผนมาสรุปแล้ว เลือกที่จะจบเหรอ ไม่ไปต่อเหรอ ไปต่อก็ไปไม่ได้ จะอยู่ก็อยู่อย่างไม่มีความสุข นะคะ เหมือนความสัมพันธ์มีปัญหา เหมือนเป้าหมายมันไปคนละทิศคนละทางกันนะ คุณต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้าเนี่ย นะคะ แต่ว่ามันติดตรงที่ความคิดที่ไม่ตรงกันหรือทัศนคติไม่ตรงกัน แล้วสุดท้ายก็อาจจะเดินออกมาเพราะรู้สึกว่ามันเสียเวลาถ้าคุยต่อนะคะ แต่ถามว่าเดินออกมาได้ไหม ก็ไม่ได้ 100% นะ เหมือนยังสองจิตสองใจอยู่ คุณยังสับสนกับความสัมพันธ์ รู้สึกสับสนกับความรู้สึกตัวเองนะคะ แล้วตัวเขาล่ะ ตัวเขา 6ถ้วย 7 9 ไม้เท้านะคะ Ace of Wands 4เหรียญ Chariot ตัวเขาเนี่ยยังยึดติดอยู่กับอดีตหรือ ความรู้สึกว่า น่าจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวด้วยนะ เขายังไม่พร้อมจะ commitment กับคุณ แต่คุณรู้สึกว่าถ้าคุยกันแล้วเนี่ย มี plan แล้วเนี่ย ไม่ commitment เนี่ย เดินออกดีกว่า มันเสียเวลา แต่เขารู้สึกว่า ตอนนี้มันยังไม่ใช่ แต่ไม่ได้แปลว่าอนาคตมันจะไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูความรู้สึกเขาสิ เขารู้สึกยังไง 5ถ้วย The Star Judgment Hermit ตัวเขาเองอะยังติดอยู่กับคนเก่านะคะ ยังปลดล็อกตัวเองไม่ได้ 100% ยังมีโลกส่วนตัวสูง ยังคงคิดถึงหรืออะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนเก่า นะคะ Page of Cups 3ถ้วย ถามว่าเขาชอบคุณหรือเปล่า เขาก็ไม่แน่ใจ เพราะเขายังแอบส่องแอบดูคนเก่าของเขาอยู่เลย นะคะ เขาชอบคุณไหมอะ จะได้รู้กันไปเลย Queen of Cups High Priestess ชอบรู้สึกดีแหละ อยากเริ่มต้นใหม่แหละ แต่มันไม่พร้อม แล้วก็ไม่อยากให้ใครรู้ด้วยว่ากำลังคุยอยู่กับคุณหรือกับใคร นะคะ Temperance โอ้ย อีกนานนะคะ คนคนนี้ เพราะเขายังสับสนกับความรู้สึกตัวเองเลยอะ ว่าเขาจะเอายังไงนะคะ 6ไม้เท้า ถ้าจะได้คบกับคนนี้นานๆ 2-3 เดือนหรืออาจจะนานกว่านั้นนะคะ โอเค ต่อไป บทสรุปนะคะ The Fool ค่ะ 6ถ้วย 3ถ้วย เพราะว่าเรื่องของคนเก่าๆนี่แหละที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันก็เลยทำให้ กลายเป็น3คน นะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเราทุ่มเทไปเหมือนโดนทุ่มทิ้ง เหมือนเขาไม่ร่วมมือกันเลยอะ เขามีกำแพง คุณจะไปต่อคนคนนี้ก็ได้นะ ลองดูนะคะ ลองดูก็ได้ แต่ว่าอาจจะติดปัญหากับตัวเขาเนี่ยแหละ ที่เขาอาจจะยังไม่ให้คุณเข้าไปอยู่ในโลกของเขาซะ 100% นะคะ เซียมซีค่ะ Move on ขอโทษจริงๆ เป็นห่วงเสมอ นะคะ ต่อไปไพ่ความรัก Romantic Feeling คิดถึงช่วงเวลาที่เราแฮปปี้กันอะ Let your friend help you อาจจะให้เพื่อนช่วยนะ Flirt คืออาจจะต้องมีการจีบอยู่เรื่อยๆ ว่าทำให้เขาเห็นว่าคุณมีความจริงใจกับเขาแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับชาวพิจิกก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ